โฆษกกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้มีการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้าร่วมกิจกรรมการทาสีผนังกำแพงนะคะกับโครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพลค่ะถือว่าเป็นศิลปะแห่งรักและศรัทธามหาราชาภูมิพลค่ะ นายเทียนรัตน์ นวมวัฒน์โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมืองค่ะก็ได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้าร่วมกิจกรรมการทาสีผนังกำแพงพร้อมทั้งเก็บรายละเอียดการทาสีกับโครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพลศิลปะแห่งรักและศรัทธามหาราชาภูมิพลค่ะที่บริเวณผนังอาคารแบดมินตันกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะโดยนายเทียนรัตน์กล่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ให้ความสำคัญกับโครงการดังกล่าวนี้นะคะที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สร้างความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทยทั้งชาติสำหรับกิจกรรมในวันนี้จึงเป็นการทาสีผนังกำแพงพร้อมทั้งเก็บรายละเอียดของการทาสีเพื่อเตรียมความก่อนสำหรับกิจกรรมการวาดพระบรมสาธิสลักษณ์สำหรับโครงการนี้นะคะปัจจุบันค่ะได้ดำเนินการไปแล้ว 14 จังหวัดนะคะเหลืออีก 63 จังหวัดก็จะทยอยดำเนินการให้ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศทั้ง 77 จังหวัดต่อไปด้วยค่ะ